แซลมอนในแก้วช็อตยั่วๆจ้า ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซ์ซี่ กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะพาทุกคนมากินแซลมอนในแก้วช็อตค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะสำหรับใน1แก้วก็จะมีในส่วนของแซลมอนสดไข่กุ้งขิงดองมะระจีนกระเทียมโทนดองแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะทำเป็นคำๆนะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของไอเองค่ะโชยุวาซาบิค่ะโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า ทุกคนมันอร่อยคือทุกอย่างมันรวมกันแล้วมันลงตัวน่ะ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนไข่กุ้ง มะระจีน แล้วก็จะมีในส่วนของกระเทียมโทนดองใบสะระแหน่ขิงดองด้วยนะคะเนี่ย ให้ทุกคนดูค่ะ บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเลยค่ะ แซลมอนไม่ลง ฉ่ำมาก ปกติก็คือ จะทำแบบแซลมอนเรียงมาแบบสวยๆใช่ไหมคะ ทำใส่แก้วก็ได้กินเป็นคำเป็นคำ อร่อยเดี๋ยวเรามาลองกิน ใส่โชยุดูค่ะ ใส่โชยุลงไปนะคะ โชยุ วาซาบิ กับมะระจีนขมๆมันเข้ากันได้ยังไงทุกคน อร่อยเนาะ ทั้งสองอย่างรวมกัน หูตักออกมาเป็นคำยังได้เลย ความที่แบบไข่กุ้งก็จะแบบ แตกป๊อแปะป๊อแปะในปาก อร่อย กินแบบเพลินเลยทุกคน ว้าย หล่นแล้วหนึ่ง เอาใหม่ พลาดแล้วเราต้องเอาใหม่ อุ้ย สรุปเอาออกจากแก้วไม่ได้ กระเทียมโทนดองหล่น น้ำอารมณ์ กระดาษทิชชู่ของคูมะค่ะทุกคนค่ะ ใช้ดีมาก นี่คูมะแล้วก็จะมีในส่วนของกระดาษเปียกคูมะด้วยไอ้มีติดบ้านไว้ตลอด ในบ้านไหนใช้มั่งสามารถคอมเมนต์บอกไอ้ได้เลยนะคะว่าใช้ดีเหมือนกันไหมไอ้คือแบบว่าใช้แต่แบรนด์นี้เลย กระดาษทิชชู่ของคูมะให้ทุกคนดู คูมะคูใจนะทุกคน มากินต่อ มันเอาออกจากแก้วไม่ได้นะทุกคนค่ะ เราต้องกินในแก้วเลย คือมันจะกัดโดน กระเทียมโทนดอง สุดท้าย อันสุดท้ายเลยคือเป็นกัดโดนกระเทียมดองครั้งแรกรสชาติของแซลมอน กับพวกเครื่องต่างๆมันจะเข้าปากก่อน กับน้ำจิ้ม มันจะเข้าถึงปากก่อนทุกคน แต่สุดท้ายมันจะเป็น feel แบบว่า กัดไอ้นี่นะกระเทียมโทนเดี๋ยวไอ้กินให้ดูอีก อันนี้กระเทียมโทนมาก่อน เข้ากันได้อย่างลงตัว ลงตัวกว่านี้คือไม่มีอีกแล้ว ยั่วๆบดๆไปเลยจ้า กี่แก้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 คำ คือแบบว่าเป็นคำเป็นคำเหมือนโอมากาเสะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสุดเข้มข้น อันนี้ก็คือเอาแก้วมาลองนะคะ ให้มันแบบว่า มีทางต่างระดับ ทุกคนจะได้เห็นแบบแถวหลัง แก้วกองเต็มหน้าแล้ว โดยส่วนตัวไอซ์นะ ไอซ์ว่ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะเข้ากันกว่า เพราะว่ามันจะมีความมะระ มีความ ใบสะระแหน่ คือครบเครื่องกว่า กินกับโชยุ เหมือนกินเหล้าอะไรสักอย่างที่มันเป็นช็อต แล้วก็ กระดกเลย ที่มันมีวิปครีมนะ จำไม่ได้ ช่ำๆ นี่สองคำสุดท้ายใส่น้ำจิ้มลงไป มาแต่เครื่อง ชอบกินแซลมอนนะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไร มันอร่อยเนาะ แซ่บมาก อร่อยค่ะทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยค่ะกระดาษทิชชู่ของคูมะแล้วก็กระดาษเปียกของคูมะค่ะนี่ของดีบอกต่อเยอะๆจ้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย